เอเชียน ตุ่นอัพ status stat อะไรบ้างพี่ อ่า INT AGI แล้วก็ Tel นะสามอย่าง INT นำนะ เอาให้ได้ร้อยหกสิบก่อน จากนั้นก็ค่อยมาอัพ เอ่อ AGI ไม่ใช่ดิ ก็คือ INT แล้วก็ AGI แบบไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะมี INT สักร้อยหกสิบเพื่อจะได้ตั้งป้อมหนึ่งวีนะ แล้วก็ไปลง Tel เพื่อให้ได้เขียวแรงขึ้นนะครับ พี่หมีไปไหน พี่หมีไปทำงานยังไม่มาเลย แต่ว่าจอขาวอ่ะ เป็นเหมือนกันไหมทุกคน รู้ว่าผมเป็นคนเดียวอ่ะ เออเหินนึกว่านึกว่าจะหลุดเลยแกใจแว่วๆเมื่อกี้ก็เสียทานไปฟรีรอบนึงนะ โดนทิ้ง <laughs> เต็มมาดีคนแน่นเลยวันนี้ ใจเย็นนะ อย่าเพิ่งเข้านะ ถ้าเข้าไปนี่เรียบร้อยเลยนะ เอช พี ฟรี
สวัสดี
ขอให้แกะในนั้นฮิวไหวนะจ๊ะ <laughs> ไม่ไหวก็ต้องไหวเลยจ้า เอาอะ แกะอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> มีแกะไหมเนี่ย อ๋อมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง ริมรถกลายเป็นทาสดู <laughs> ชอบชอบ ขอ เอช พี สงสารกระต่ายบอกเลยนะว่ากระต่ายเหนื่อยอ่ะ เฮ้ย ไปเร็ว ใครเข้ามาใกล้เส้นวะน่ะ <laughs> เกือบตาย แกโดนทิ้งตรงนี้ครับ มันเข้า เดี๋ยวแกน้อยใจ คือมันเกินจริงๆนะคนเกินจริงๆโอ้โหนะ โอ้โหเท้าห้าครับผม โอ้โห เขาเขาเรียกไอ้นี่กันได้ไวจังวะ ผมยังเรียกไม่ได้เลย เดอะเมินบ่อยจับแดกนะพี่ <laughs> ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ โอ้โหยากระต่ายโคตรเยอะ เขาจะแจกของที่คนลงทะเบียนครบตามจำนวนไหมครับ แจกนะฮะ แจกวันที่หนึ่งนะครับ เออ สวยสวยสวย โอ้ยแล้วผมต้องเก็บ เอส พี อีกห้าสิบ ทำอะไรไม่ได้เลย <laughs> พอพี่ดียังน้อย เอส พี เลยไม่มี ใช่ใช่เวลยังน้อยด้วยแหละประเด็นอะเป็นเน้นอัพอินกับเอจิไงให้วิ่งไวซะหน่อย ไม่งั้นดูดิ หนืดเชีย เดินเป็นเต่าเลย นี่แหละต้องยิงไปเรื่อยๆอ่ะ มุดแล้ว มุดแล้ว อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย มุดบ้าง มุดบ้าง โอ้โหย นี่ไง เอส พี โถ่เอ้ย หน่วงหน่วงไหมหน่วงหน่วงไหมรู้สึกหน่วงหน่วงเนาะ เฮ้ย จะได้อยู่แล้วไคเซอร์ มาแล้ว อือ หุ่นกระป๋องฮะ ไปละครับ <laughs> โอ้เดินช้า slowly life มาก เออเออ เข้ากิวยังไงครับ ต้อง ต้องเอารหัสมาให้ผมนะ ไม่ใช่รหัส รหัสในเกมนะ นี่นี่นี่กด friend ตรงนี้ครับ แล้วก็เอาโค้ดตัวนี้มา ขอเช็คก่อนนะว่าเต็มยัง โอเค ยังว่างอยู่ครับ นี่ กด next word ขึ้นมา พอกดแล้วนะครับ กดไปที่ friend แล้วก็เอาโค้ดตรงนี้ส่งมาให้ผมนะครับ แต่ว่าต้องอยู่ แนวเดียวกันนะ แนวสามนะครับ ไม่งั้น มันชวนกันไม่ได้เด้อ อือ อือ อย่าตายกันนะ อย่าตายกันนะ อืม ตีน้อยแต่น้อยเปิด เออ ล้มไปซะ บอกเลยครับว่าลงเอามันอย่างเดียว จังหวะนี้ ย่าย่า รอฟี่ <laughs> สายนุ่มแสดงว่าต้องมีคนลงไปกองกับพื้น อย่างว่าแหละแกะมีตัวเดียวถ้าจำถ้านับไม่ผิด นับแกะแล้วง่วงนอนนะ ผมบรีมบรีมบรีม โอ้โห ค่านอนอีกแล้ว <laughs> หายไปแล้วห้าพัน <laughs> กิวอื่นนะครับ เหมือนกันนะ กิวหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดพัน Golden King Bug กิวแรกเลยเห็นเขาร้ายลงกันในดิสโอ้เอ้ย Golden Bug นี่ยากอยู่นะ ไม่เป็นไรผมมาลงเอามันอย่างเดียว ใครจะผ่านยังไงไม่ว่านะครับ เอาที่สะดวก กิวนี้สะดวกแบบนี้ <laughs> เล่นสนุกสนุกกัน เป็น <laughs> อะไรกับปู แต่ว่าอยากกินปูอะสิ อยากลองเล่นแมวเป็นเหมือนกันนะ มันต้องพลิ้วๆหน่อย เลือดเหลือสองพันเอง อย่าตายกันนะทุกคน เดี๋ยวเหงา นวดกระปู <laughs> นวดกระปู เออ ล้มแล้ว ล้มแล้ว ล้มแล้วต้องซ้ำ เขาบอกคนล้มห้าม ห้าม ห้ามซ้ำ นี่ไม่ใช่คนนะ แต่แมวกับหมาตีแรงเหมือนกันนะ ถ้ามีกิ้งก่านี่โคตรไวเลยบอกเลย สาวพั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 ว โอ้โห สุดยอด ไหนปูมาอีกแล้ววะ ปูมา ปกป้อง ปกป้องน้อง น้อง น้องตาย อือ ตีไม่โดน น้องแกะตาย <laughs> อันนั้นสู้ๆ ที่เขาเข้ากิวด้วยสีได้เลยนะ ส่งเลขมาให้ผมนะ ก่อนที่กิวจะเต็มเด้อ อุ้ย ใบสันสู้ๆ ใบสัน นั่งรอเลย แกะไปควิดมันเลย <laughs> เอาเขา เอาเขาไปควิดมัน ห้าเจ็ดศูนย์ห้า โอเค เดี๋ยวผมแอดให้เลยครับ เรียบร้อย แอดแล้ว ขึ้นไหม วอเตอร์ช็อต เกมแกะเขา แกะ แกะเขาไม่ควิด เขาโฮรี่ ควิดได้ ควิดได้ มีเขา อุ้ย เหลือร้อยสี่สิบห้า เฮ้ย ทำไมเหลือผมต่อยอยู่คนเดียววะ <laughs> ไปไหนกันหมดวะเนี่ย เร็ว มาสู้เร็ว โอ้โห ปิดได้ ไม่ไหวแล้ว ล้มเลย รับแล้ว แถมบัคสองเทา เรียบร้อย เล่นตัวอะไรบ้างครับ เล่นแต่ตุ่นอย่างเดียวเลยตอนนี้ อยากยิงเหรอวะ แตกหมดตี้ <laughs> เหลือเซิร์ฟไม่รีเหรอครับพี่เขารีเซิร์ฟ ไม่รีนะ รีแค่กิวอ่ะคนออกเด้งออกกิวเยอะ เหลือมือว่ะ เออ จบสักที อืด level up กันเลยทีเดียว